ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผมห่างหายกันไปหนึ่งวันนะครับขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับมีภารกิจนะครับโอ้ ในการทำงานเนี่ยนะครับมากพอสมควรเลยวันนี้อยู่กับผมสองหน้าจอครับหน้าจอแรกนะครับเป็นหน้าจอหลักนะครับใน ไอ ดี หลักด้วยนะครับสีแดงของผมนั่นเองนะครับเลเวลสี่สิบสองนะครับกับ ไอ ดี สีเหลืองนะเลเวลเท่าไรไม่รู้ลืมไปแล้วนะครับวันนี้จะมาลองเทรดนะ เล่นๆนะโอ้โหกระเป๋าโปเกมอนเต็มครับก็ต้องทำการเทรดแล้วครับผมเทรดโดยใช้ ไอ ดี ของตัวเองนะครับก็จะมีหมดเวลา <laughs> คีโมนานไปหน่อยนะครับหมดเวลานะครับวันนี้ก็วันอังคารที่ ขออนุญาตแอบดูก่อนนะครับสิบสองตุลาคมแล้วนะครับขออภัยด้วยหากวันนี้เสียงไม่ชัดเจนนะครับหรือว่ามีการ เอ็กโค หน่อยนะผมไม่แน่ใจผมบันทึกคลิปวิดีโอแบบผิดวิธีหรือเปล่านะครับผมเอาละครับ ก็มีการ error นิดหน่อยครับเทรดของตัวเองนะโดยไม่หวังผลอะไรนะครับก็จะทำเทรดเพื่อที่จะลบเทรดเพื่อที่จะลบนะครับก็จะให้กระเป๋ามันโล่งๆนะครับ เอ่อแต่ว่าเวลาจะเทรดเนี่ยก็มักจะเสียดายตัวนะเอาละครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับผมเอาอิชิซึไมะแล้วกันนะครับเจ้าปูหินนะ อยากจะมาเทรด เอาตัวดีๆไว้เหมือนกันนะครับอืม เอาละครับลองดูอิชิซึไมะครับในหน้าจอลายน้ำนะครับอยู่ที่ ซี พี เอ่อ ไอ วี ร้อยนะโอ้ ไอ วี ร้อยจะอยู่ที่หนึ่งศูนย์สี่เก้านะครับเหมือนกับหน้าจอหลักเลยนะครับหน้าจอหลักก็จะเป็นสี อ่าที่ไม่ใช่ลายน้ำนะครับพอจะเห็นเนาะเพื่อนๆผมพยายามทำให้มันเป็นสองหน้าจอที่มันดูได้นะครับถ้าเกิดว่าผมใช้แบบ ครึ่งๆนะมันจะเทรดไม่ได้นะผมไม่เข้าใจระบบเหมือนกันนะครับมันเป็นเพราะ Android มันต้องใช้แอปอะไรมาแยกอีกหรือเปล่านะผมพยายามทำแล้วทำไม่ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ ใช้วิธีการเทรดแบบจอใหญ่กับจอเล็กไปก่อนนะครับผมเหมือนกับที่ตีบอสในหลายๆทีนะมาลุ้นกันว่าจะได้หนึ่งศูนย์สี่เก้าบ้างสักตัวไหมเอ่ย เอาละครับผม เฟฟโอ้โหเก้าร้อย เก้าร้อยสามสิบสอง โอ้โหเสียงหลงเลยผมกับเก้าร้อยสามสิบสามครับโอ้ตายแล้วครับผม เหลือดาวเดียวเลยครับจากสองดาวนะ <laughs> นี่ครับวิธีการเทรดนะครับเพื่อนๆอาจจะถามว่ามันต้องใช้หลักเกณฑ์อะไรในการดูนะครับอย่างแรกเลยก็คือใช้นี่หรือเปล่านะครับ อย่างที่สองก็คือเป็นบอสในตำนานหรือเปล่านะครับแล้วก็อย่างที่สามก็คืออ่า เป็นตัวที่ยังไม่มีหรือเปล่านะถ้าเป็นพวกนี้นะครับเราจะเสีย Stardust เยอะนะครับผมแล้วที่สำคัญก็คือเทรดได้แค่ครั้งเดียวต่อวันด้วยนะครับยกเว้นจะมีอีเวนต์หรือกิจกรรมที่สามารถเทรดได้หลายๆครั้งต่อวันนะครับซึ่งทางโปเกมอนโกก็จะแจ้งให้ทราบนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีอย่างไรต่อนะครับพักสักครู่หนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เอาละครับ กลับมา กลับมาก็ error เลย <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห ระหว่างบันทึกคลิปวิดีโอไปเนี่ยนะครับ ก็ทำงานไปด้วยนะ โอ้โห เพื่อนๆในกลุ่มก็จะรู้ดีนะครับว่าประมาณไหนนะครับ เฮ้ย เรามีก๊อตนะครับ แปดร้อยสิบสี่ นะ โอ้ย ถ้าเทรดออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ ตัวนี้นะครับ โอ้ เอาเลยครับ จัดเลยแล้วกันนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคงได้จับใหม่นะครับ เอามาเรามาจัดการเทรดเลยดีกว่านะครับ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ จาก แปดร้อยสิบสี่ นะ ไอ วี ร้อยอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ทั้งสองตัวจับมาที่เดียวกันเลยนะ มาดูครับว่า เอามาดูครับว่าจะได้ ซี พี สวยๆหรือเปล่า หรือว่าติดลัคกี้หรือเปล่านะครับ มาดูกัน เจ้าก๊อตจีครับ แปดร้อยสิบสี่ เราลุ้นที่ แปดร้อย เท่าไหร่นะ เก้าสิบสี่ นะ มาดูครับ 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 ตัวนี้จะเอาไปปั้นได้หรือเปล่า เหลือ เจ็ดร้อย โอ้ ไอ ดี หลักเหลือ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ครับ นี่ครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นเป็นเงาๆนะครับ มันเป็นลายน้ำอยู่นะ นี่นะครับ ตัวหน้าจอใหญ่นี่นะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะครับ เหลือดาวเดียวครับ ลบทิ้งไปครับ <laughs> นี่แหละครับ เวลาเทรดนะครับ ถ้าไม่ได้ตัวดีนะครับ เราก็จะลบทิ้งนะ เออ ส่วนตัวผมกระเป๋ามันก็จะว่างนะครับ ส่วนเพื่อนๆนี่อาจจะเสียดายยังไงก็เก็บไว้ก็ได้นะครับผม ข้างบนครับ แปดร้อยห้าสิบสาม นะ ดีกว่าเดิมแน่นอน นี่ครับ ได้สามดาวนะ โอ้โห เจ้าตัวสีเหลืองของผมนะครับผม ไอ ดี สีเหลืองนะ ได้ แปดร้อยห้าสิบสาม นะ ก็ตัวนี้ แปดสิบ กว่าๆเลยนะครับ ขออนุญาตติดดาวไว้แล้วกันนะครับผม เอาละครับ ไปดูกันต่อครับว่าพอจะมีตัวอะไรที่เทรดเทรดได้บ้างนะครับผม อือหือ มีทริมเมียนครับ มีเจ้าสกอร์ปี้นะ เอาสกอร์ปี้มาเทรดเล่นๆก่อนก็ได้ครับ เจ็ดร้อยเก้า อ่า เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะครับ จะเพิ่มเป็น แปดร้อยหกสิบห้า อ่า น่าสนครับ จัดไปนะครับ เทรดกับตัวอะไรดีเอ่ย สำหรับ ไอ ดี หลักของเรานะครับ ขอไปหาไกลๆเลยแล้วกันนะครับ โอ้ ยังมีอิชิซึไมอีกครับ ตัวนี้ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด นะ อ้าว นะครับ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด จะขึ้นเป็น เก้าร้อยสี่สิบสี่ เลยนะครับ นี่ครับ เอาตัวลายน้ำออกมานะครับ ก็น่าสนนะ เอาสกอร์ปี้นะครับ เทรดกับอิชิซึไมดีกว่านะครับ มาครับ มาดูครับว่าตัวนี้จะมีอะไรเด็ดๆหรือเปล่านะ ถ้าเป็นตัวพวกสกอร์ปี้อะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยคาดหวังอะไรนะครับ ว่าจะได้ตัวดีๆนะครับ แต่ว่าเจ้าก๊อตจิเมื่อกี้นี้ก็แหมแอบดีใจนะครับ ที่ ไอ ดี สีเหลืองเนี่ยนะครับ ได้ตัวสามดาวไปไว้ อีโว นะครับ โอ้โห นั่นไงครับ สกอร์ปี้เหลือ เจ็ดร้อย ครับ ห้าสิบสี่ ครับ ติดลบไปครับ ก็เทรดออกไปเลยแล้วกันครับ Transfer ไปเลยนะ พูดผิดนะครับ เทรดนี่อยู่ตรงนี้นะ โอ้โห ชิซึไมไปสีเหลืองอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ ครับ ไม่สวยเลยครับ เอาโอเคครับ ไปเทรดกันต่อนะ ก็วันนี้มาเทรดให้เพื่อนๆรับชมนะครับ สนุกๆนะ ก็มีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะลงคลิปให้ได้สักวันละสามคลิปเลยนะ โอ้โห แต่ว่าด้วยภารกิจการงานเนาะ เราก็ไม่ได้สตรีมเมอร์ที่แบบว่าอยู่กับหน้าจอทั้งวันนะครับผมก็มีงานประจำที่ต้องทำนะ โอเคครับ มาดูกันต่อนะ มีตัวอะไรอีกดีเอ่ย โอ้โห เนี่ยครับ พอเราเก็บตัวที่มี ซี พี สูงๆไว้เราก็จะรู้สึกว่าเสียดายนะ <laughs> ไม่ค่อยอยากเทรดนะครับผม ฟุคามารุเป็นไง เจ็ดศูนย์เจ็ด ครับ โอ้ย สามดาวครับ ตัวนี้ โอ้โห สามดาวครับ เดี๋ยวผมไปหาดูเทรด อี วี เล่นแล้วกันนะ <laughs> เจ็ดร้อยสิบแปด เป็น เจ็ดร้อยหกสิบห้า นะ อี วี ตัวสีเหลืองนะครับ อ่ะ นะครับ จัด อี วี แล้วกันนะครับ อี วี กับอะไรดีอะ อี วี กับ อี วี แล้วกันนะ อ่า นะครับ หาก่อนนะครับ ธาตุ normal นี่ครับ มาเลยนะครับ อี วี เต็มเลยครับ เอาตัว ซี พี สูงๆไปให้สีเหลืองเล่นบ้างนะครับ เอา แปดร้อยยี่สิบสอง นี่แล้วกันนะ โอเคครับ แปดร้อยยี่สิบสอง ครับ จะขึ้นไปอยู่ที่ เก้าร้อยสิบแปด เลยนะ โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันครับ เรามาลุ้นกันสีเหลืองกันดีกว่าครับว่า ไอ ดี สีเหลืองของผมเนี่ยจะได้ อี วี ดีๆ ไป Evolution หรือเปล่านะ เอาละครับ มาดูกันนะครับว่าลุ้นหน้าจอเล็กนะครับ ให้ได้ เก้าร้อย กว่าๆนะ หน้าจอเล็กนะครับ หน้าจอใหญ่ไม่ต้องไปสนมันนะ โอ้โห มาดูครับ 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 อึ๊บ อึ๊บ โอ้ <laughs> เหลือ แปดร้อยยี่สิบเก้า ครับ โอ้โห หน้าจอใหญ่เป็นอย่างไรบ้างครับ error ไปสิครับ เหลือดาวเดียวครับผม <laughs> ลบครับ หน้าจอเล็กนะครับ แปดร้อยยี่สิบเก้า นะ โอ้ย ไม่ไหวนะครับ ติดลบเหลือดาวเดียวเนี่ยนะครับ ก็ลบทิ้งไปครับ เดี๋ยวคงเจอ อี วี ตัวที่มัน ซี พี สูงๆต่ออีกแล้วนะ อ้าวนะครับ เข็ดหรือเปล่าครับ อี วี เหมือนเราจะไม่เข็ดนะ เราเอา อี วี อีกสักรอบดีกว่านะ อ่า นะครับ นี่มีนี่ครับ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด อยู่นะ อ่า มาครับ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด โยนไปให้ ไอ ดี สีเหลืองครับ ส่วนสีเหลืองนี่นะครับ เอาอะไรมาแลกดีครับ เอามิจูมารุแล้วกันนะ อ่า นะครับ มิจูมารุสัก แปดร้อยสามสิบเอ็ด อ่ะ ตัวนี้ โอ้ย มิจูมารุครับ เก้าร้ อยยี่สิบหก เลยนะครับ ถ้าเทรดมาที่ ไอ วี ร้อยนะครับ มิจูมารุ เก้าร้อยยี่สิบหก ครับ อีวุยครับ เก้าร้อยสิบแปด ครับ นี่คือ ไอ วี ร้อยนะครับ เรามาลุ้นทั้งสอง ไอ ดี ครับ ให้ได้ตัวละ เก้าร้อย มากันครับ เก้าร้อย นิดๆดีกว่านะครับ ได้ทั้งสองหน้าจอเลยครับ ทั้งหน้าจอเล็กหน้าจอใหญ่ครับ ขอสัก เก้าร้อย กว่าๆนะ เก้าร้อย กว่าๆจะกว่าหรือไม่กว่าครับ มาดูกันครับ ฮึบ ฟริง อุ้ย มีมิจูมารุครับที่ได้ เก้าร้อยห้า ครับผม โอ้โห อีวุยตัวนี้ครับ โอ้ย เหมาะกับการจะเอาไป พี วี พี หรือเปล่าครับ Defense เต็มครับ เอช พี เต็มนะครับ โอ้ อารมณ์แบบนี้ต้องเก็บนะครับ ผมว่า แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ น่าจะเหมาะกับ พี วี พี หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูครับว่าจะต้องใช้เป็นร่างไหนด้วยนะครับ เอาละครับ มาดูมิจูมารุข้างบนกันครับ เก้าร้อยห้า นะครับ หน้าจอใหญ่นะ ฟืบนี่ครับ ซัดเข้าไปสามดาวครับ โอ้โห การลุ้นให้ได้ เก้าร้อย เนี่ยนะครับ อืม ได้สามดาวเข้าไปครับ มิจูมารุครับ เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปคัดตัวที่ดีๆนะครับผมว่าตัวไหนมันจะดีมันจะโอเคนะ เอาละครับ หลุดไปแล้วครับหน้าจอนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวลองกดดูก่อนนะครับ เผื่อได้ shiny โชว์เพื่อนๆนะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ เจ้าสลีปนะครับ ไม่ใช่นะครับผม ไม่ใช่ shiny นะ เดี๋ยวจะ อีโว อีกสัก เอ้ย ไม่ใช่ อีโว ครับ เทรดอีกสักหนึ่งตัวนะครับ หาตัวที่ หาตัวความหวังหน่อยแล้วกันนะ เอาละครับ ส่วนตัวผมอยากได้อะไรอะครับ นี่ครับ เอาเจ้านามาเคโรนี่นะครับ มา นามาเคโร อ่ะขึ้นแล้วครับผม มาครับ เจ้าสล็อตของเรานั่นเองนะครับ ผมมีหกร้อยเต็มเลยครับ เดี๋ยวเอาหกร้อย เอาเจ็ดร้อยแล้วกันนะ อ่า นะครับ เจ็ดร้อยเหรอ โอ้ เดี๋ยวเอาหกร้อยดีกว่านะ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะ อ่า นะครับ มาเป็นตัวความหวังของเราหน่อย <laughs> เป็นสามดาวอีกครับ โอ้ย งั้นก็เอาหกร้อยเก้าสิบแปดนะ มา กี่ดาวเนี่ย อ่า นะครับ ดาวเดียวนะ เอาละครับ เดี๋ยวมาเทรดกับเจ้านามาเคโลเนี่ยนะครับ เหมือนกันเลยมา นามา นามาเคโลใน ไอ ดี นู้น เทรดหมดแล้วครับ <laughs> โอ้โห เพื่อนๆเห็นไหมครับ หน้าจอที่เป็นลายน้ำนะครับ <laughs> มันเทรดไม่ได้ครับ มันเทรดหมดแล้วนะ โอ้ ตายครับ อดไปครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกตัวอื่นมาแล้วกันนะ มีตัวไหนที่พอจะให้เราปั้นได้บ้างครับ มิจูมารุไม่เอาแล้วนะ โอ้ย เอาหมีไหมหมีไหมอ่า หมีหนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบ ดีกว่านะ เอาหมีมาแลกกับนามาเคโรนะ คุ้มไหมครับ โอ้ย เสียเปรียบนะ ไอ ดี สีเหลืองเสียเปรียบนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้านามาเคโรตัวนี้นะครับ ได้ แปดร้อย นะครับ โอ้ มีลุ้นครับ ลุ้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ครับ เจ้าหมีนะครับ แล้วก็เจ้านามาเคโรหรือเจ้าสล็อตของเราเนี่ยนะครับ ลุ้นที่ แปดร้อยหนึ่ง นะ เอาละครับ มาดูกันครับว่าจะมี แปดร้อย หรือจะมี หนึ่งพันเก้าร้อย หรือเปล่าล่ะครับ ลุ้นหมีให้เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ลุ้นเจ้าสล็อตให้เป็น แปดร้อย นะครับผม เอาละครับ ที่สำคัญจะติด lucky ด้วยไหม มาดูครับ โอ้โห เจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะครับผม โอ้เจ็ดร้อยแปดสิบแปด นี่เกือบเต็มครับ โอ้เดี๋ยวขอเพิ่มแสงนะครับ นี่ครับ โอ้เหยียบเหยียบเก้าสิบเลยครับตัวนี้ โอ้โห ไม่ถึงแปดร้อยนะ แต่เหยียบเก้าสิบเหมือนกันนะ เอาละครับ ได้ลุ้นครับตัวนี้ ได้เก็บเอาไว้เตรียม อ่า evolution ได้เลยนะครับ เจ้าสล็อตนะครับ จะ evo เป็นเจ้า คิงคอง อ่า คิงคองนอนพื้นนะ <laughs> หมีครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตลบทิ้งเลยนะครับ เจ้าหมีคาปิกอนตัวนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ผมมาเทรด อ่า สองหน้าจอให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ เดี๋ยวปิดหน้าจอหลักไปนะ เอ้ย ปิดหน้าจอเล็กไปนะครับ อยู่ที่หน้าจอหลักนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรให้ตื่นเต้นครับสำหรับช่วงนี้ครับ แต่ว่าเห็นแวบๆนะครับ เหมือนจะมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมาครับ เหมือนจะมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมานะครับ แวบๆนะ โอ้ยังไม่มีครับ ยังไม่มีนะครับผม นึกว่าอีเวนต์ฮาโลวีนปล่อยแล้วนะ ยังไม่ปล่อยนะครับ โอ้โห ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ดูจาก nearby ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ เอาละครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ เมื่อกี้เห็นกล่องเจ็ดวันแวบๆนะครับ เดี๋ยวไปแยกทำให้อีกหนึ่งคลิปนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอเทรดคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลย เดี๋ยวมีเทรดครั้งต่อๆไปมาใส่กันครับ กับ Lucky Trade ด้วยนะ เอาละครับ สวัสดีครับ